สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Toyota sienta นะครับ คันนี้นะครับเข้ามาติดตั้งจอ Android นะฮะ สเปคเทพกับทางร้านนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว ram สี่นะครับ rom หกสิบสี่ นะครับผม คันนี้นะครับก็เข้ามาติดจอนะฮะ แล้วก็ติดฟิล์มกันรอยหน้าจอด้วยนะครับ ตรงรุ่นจอ Android นะครับ อ่ะ แล้วทีนี้ก็จะมีในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆนะฮะ จะมี YouTube นะครับ เดี๋ยวผมกดเล่น นี่ นี่ นี่นะ เล่นให้ดูนะครับ ไวมากนะครับตัวนี้ ลิงก์ control พวงมาลัยเดิมนะครับ ใช้ได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะ อ่า นี่นะครับ เราประมวลผลให้ดูอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ไวมาก อันนี้เราต่ออินเทอร์เน็ตโดยการแชร์ hotspot จากมือถือนะครับ หรือคุณลูกค้าจะซื้อซิมมาใส่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็กล้องถอยหลังเดิมนะฮะ นี่ ก็ใช้งานได้เหมือนเดิม อันนี้เป็นกล้องถอยหลังเดิมติดมากับรถเลยนะครับ อ่า นะฮะ แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ คุณลูกค้านะครับ สามารถเลือกโหลดได้เลยจาก Play Store นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Map นะครับ หรือว่าแอปดูทีวีออนไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว จี พี เอส ครับ ตัวนี้เป็นตัว Google Map นะครับ เราสามารถเล่นแยกได้สองหน้าจอด้วยนะครับ นี่ อ่า สมมุติว่าเราจะเล่น YouTube นะครับ นี่แบบนี้นะครับ คู่กับ Google Map นะครับ แล้วก็จิ้มขึ้นไปแบบนี้เลย นี่ฮะ เล่นไปพร้อมกัน เปิดได้ทั้ง Map เปิดได้ทั้ง YouTube นะฮะ เล่นไปพร้อมๆกันนะครับ อ่า นี่ หรือว่าถ้าเรากลับมาแล้วก็เลื่อนมาครับ แบบนี้ นี่นะครับ นี่ตัวหน้าจอนะครับ สวยงามนะครับ เป็น คิว แอล อี ดี นะฮะ อ่า แล้วก็ของเดิมรถนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยหลัง ลิงก์ control พวงมาลัย แล้วก็จอเพดานนะครับ นี่แบบนี้สามารถใช้ได้เหมือนเดิมเลย อันนี้จอเพดานที่มากับรถ Toyota sienta นะครับ ใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะ ก็หากใครนะครับสนใจที่จะติดตั้งจอ Android นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะครับ เรามีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายสเปคให้คุณลูกค้าเลือกนะครับ ลำโพงเครื่องเสียงนะฮะ ก็มีหลากหลายแบรนด์ดังนะฮะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ